คลิปนี้มาที่หาดสวนสนครับ จังหวัดระยอง ค่อนข้างจะร้อนหน่อยเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นฮะ คิดว่าตอนห้าโมงสักหกโมงนี่คงน่าจะเย็นกว่านี้ แดดค่อนข้างจะแรงทีเดียว นี่สำหรับเดือนธันวาคมวันนี้วันที่ สามสิบธันวาคมครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พามาลิมาเที่ยวมาลิมาเที่ยวครับ อืม วีโวก็มาด้วย ลักกี้ก็มาเฉาก๊วยก็มา แต่ว่า เอามาโชว์ได้แค่ตัวเดียว เพราะว่าต้องแบ่งๆกันดูไปครับ เพราะว่าเอาคนเดียวไม่ไหว หมาตั้งสี่ตัว เดี๋ยวก็จะพาเขาวิ่งเล่นนะครับ ชายหาดรอบๆบริเวณนี้ ตอนนี้ผู้คนเริ่มลงมาที่ชายหาดกันมากทีเดียว หาดสวยฮะ หาดยาวมาก ก็ไปถ่ายรูปมาหลายๆที่ บรรยากาศดีทีเดียว ที่พักเราพักอยู่ที่ โฮมดีไซน์ บายภาคินนะฮะ โฮมดีไซน์ บายภาคินก็เป็นที่พักประมาณสามดาว ก็พอไปได้ครับ โอเค ก็ช่วงเทศกาลก็มีว่าง พอดีผมมาแต่เช้าแล้วก็มีที่ว่างอยู่เหลืออยู่ ให้ไม่มีให้เลือกมากนักอะฮะ ก็ ก็โอเคอยู่ ก็พออยู่ได้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปหาอาหารเย็นรับประทาน แถวๆนี้ของทานน่าจะสะดวก เพราะว่ามีร้านอาหารเยอะ ร้านส้มตำ ร้านอาหารตามสั่ง อยู่เต็มไปทั่วบริเวณไปหมด สัญจรง่ายฮะ ไม่น่าจะหาอะไรกินยุ่งยากนัก อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดจะมีต่อก็อาจจะเป็นคลิปต่อไป